โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอีกแล้ว วันนี้จะมาตอบคำถามของน้องคนหนึ่งที่เขาถามว่าปี 2024 อ่ะจะมีรถ PCX ออกเป็นโฉมใหม่ไหมเป็น All New ไหมนะครับเขากลัวว่าถอยปีนี้แล้วเดี๋ยวปี 24 ออกโฉมใหม่ มันจะตกรุ่น วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์แล้วกันบอกตรงๆว่ามันฟันธงไม่ได้นะครับ โอกาสมันคือ 50-50 แต่จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ซึ่งปี 2024 อาจจะมี ABS ที่ดิสหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันมันมีแค่ดิสหน้าใช่ไหมทีนี้เรามาคุยกันก่อนว่าไอ้ประวัติ PCX เนี่ยออกมาตัวแรกเลยเนี่ยมันคือ125 cc นะครับ ก็เป็นโฉมนี้นะครับ เป็นโฉมนี้ใครเคยเห็นอยู่ตามท้องถนนยังมีวิ่งอยู่นะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็น 150 cc โฉมเดิมนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น 150 cc ที่เป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มีไมล์ดิจิตอลเพิ่มเข้ามารวมกับไมล์เข็มนะครับ แล้วก็ออกมาเป็น 150 cc อีก แต่ว่าเปลี่ยนเป็น smart key เป็นเตาแก๊สนะครับ ก็คือในปี 2017 นะครับ แล้วพอปี 2018 นะครับ มันก็ออก All New เลยโฉมใหม่เลยนะครับ คือ 18 19 20 ก็เป็นโฉมใหม่เลยนะครับ อย่างที่เราโฉมก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เราใช้ก็คือเนี่ยโฉมนี้นะครับ ปี 2018 19 20 นะครับ นี่จะเป็นโฉมนี้นะครับ ไม่มีไมล์เข็มละเป็นดิจิตอลล้วนนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ ก็จะมีแบบระหว่างเนี้ยระหว่างปีมันก็จะออกเป็นสติกเกอร์ใหม่ เป็นคิ้วใหม่ เป็นอะไรใหม่คาดมานะครับ จนมาเมื่อปี 2021 นะครับ ที่ออกเป็น All New เลย ก็คือเพิ่ม CC ด้วยเป็น 160 นะครับ ทีนี้ไอปีที่ PCX 2009 อ่ะ มันเป็นตัว 125 cc นะครับ มันออกมาในปี 2552 หรือปี 2009 นั่นเอง นั่นคือตัวแรกเลยที่ออกมานะครับ แล้วก็มันก็ลากยาวมาจนถึงปี 2000 ประมาณ 10 13 หรือไงนี่แหละนะครับ แค่ว่ามันอัพ cc จาก125 cc มาเป็น 150 cc แต่ว่ายังเป็นโฉมเดิม ถูกไหมครับ อันนี้คือการวิเคราะห์นะ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วมันก็ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ทีเนี้ยเราจะต้องมาเดาใจ Honda ว่าเขาจะลากโฉมเนี่ยยาวไปยันปี 2024 ไหมนะครับ คือเขาจะมีการประชุมเกี่ยวกับการตลาดของเขาอะว่าเฮ้ยโฉมนี้ขายดี เราค่อยๆใส่เข้ามานะครับ ใส่นู่นใส่นี่เข้ามานะครับ เหมือนกับปี 2014 นะครับ ที่เขาเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟ LED แล้วก็มีไมล์ดิจิตอลเป็นเกจ์น้ำมันเป็นดิจิตอลอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ก็ยังมีไมล์เข็มอยู่นะครับ คือ 3 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่อะ Honda สังเกตนะครับ ส่วนใหญ่มาตรฐานเลย คือเขาจะออกโฉมใหม่แล้วก็ใช้ไป 3 ปีนะครับ ปีที่ 4 จะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้พอมาปี 2014 15 16 17 เนี่ยนะครับ มันเป็นโฉมเดิมแค่ว่ามันปรับเปลี่ยน มันมีอยู่ข้อมูลอาจจะ คาดเคลื่อนนะครับอาจจะไม่100%แต่ว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งที่เขาลากมา 4 ปีนะครับ แค่เขาเพิ่มออปชันเข้าไปนะครับ มันมีอยู่ gen หนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัว gen ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น gen 2017 นี่แหละ มันลากยาวมาเลย แค่เขาปรับเปลี่ยน ฟังก์ชันหน้าไมล์เรือนไมล์แล้วก็เป็นเอาเตาแก๊สเข้ามาแทนกุญแจที่เป็นดอกเป็นลูกกุญแจนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราคุยกันว่า ปีเนี้ยมันเป็นของCC มันเป็นอยู่ที่ 160 ใช่ไหมนะครับ มันก็มีโอกาสที่ว่าจะลากไปอีกเป็น 4 ปี และอาจจะเพิ่มเป็นดิสหลังเข้ามา อย่างปี 2018 เนี่ย เขาไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากนะครับ มันเป็นเตาแก๊สมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแค่สีนะครับ เปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนแค่เขาเรียกว่าอะไร ปีหนึ่งก็จะมีสีเพิ่มเข้ามา ปีหนึ่งก็จะมีสีเพิ่มเข้ามา ไม่ได้มีระบบ ABS ไม่ได้มีระบบ traction control หรืออะไรเข้ามาด้วยนะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนล้อสีล้อแม็กแล้วก็สติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามา เปลี่ยนสีคิ้ว จากรถสีดำก็เอาคิ้วสีแดงมาใส่ รถสีขาวก็เอาคิ้วสีแดงมาใส่อะไรแบบนั้นนะครับทีนี้พอมาปี 2021 เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น all new all new ทั้งหมดเลยทั้งเครื่องยนต์รูปทรงแล้วก็ฟังก์ชันแม่งมาครบเลยนะครับ คือมันมีทั้งตัว standard มีทั้งตัว ABS นะครับ แล้วก็มีทั้งตัวไฮบริดออกมาตั้งแต่ปี 2021 เลยนะครับ คือมันอัดมาเต็มเลย อัดเป็นแยกย่อยแยกรุ่นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 เลยนะครับสามตัวออกมาหมดเลย คือมันไม่ได้รอว่าเอ้ยปี 2021 ออกตัวนี้ พอ 22 ออก ABS หรือ 23 ออกไฮบริดไม่ใช่ นี่มันอัดมาเลยนะครับ มันอัดมาทีเดียวเลย แล้วที่เปลี่ยนไปก็คือสีนะครับ สีกับสติกเกอร์อาจจะเป็นตัวแต่งเพิ่มเข้ามาเป็นตัว racing ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นสีเพิ่มเข้ามา มันก็มีโอกาสที่ว่าปี 2024 เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรืออาจจะเพิ่ม ABS หลังเข้ามาเพื่อที่จะแข่งกับคู่แข่งของเขาก็คือ Yamaha ซึ่งเป็น NMAX นั่นเองตรงรุ่นเลยคู่แข่งตรงรุ่นเลย แต่ว่า NMAX เนี่ยเขามี ABS ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์อันเนี้ยถามว่า ฟันธงได้ไหมฟันธงไม่ได้มันมีโอกาส 50-50 แต่ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำอยู่ ให้ดูเกณฑ์ว่าคุณควรจะถอยปีนี้หรือจะถอยปีหน้าก็คือ การคุณจะซื้อสด หรือซื้อผ่อนนะครับ ถ้าคุณซื้อสดนะครับ คุณถอยไปเลยนะครับ คือคุณไม่ต้องมานั่งผ่อนต่อในวันที่รถมันตกรุ่นนะครับนึกออกไหม สมมติปีหน้ามันออก All New นะครับ คุณรถคุณตกรุ่น คุณอยากจะไปใช้ All New คุณสามารถขายได้เลย คุณนึกออกไหมครับคุณซื้อสดมาคุณขายได้เลย แล้วก็ไปถอยใหม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อผ่อน ปีหน้าถ้ามันออก All New คุณยังผ่อนไม่หมดเลย คุณจะต้องผ่อนอีก 2 ปี นะครับ คุณจะต้องผ่อนพูดง่ายๆว่าคุณจะต้องผ่อนรถตกรุ่นไปอีก 2 ปี นึกออกไหม ถ้าให้ผมแนะนำถ้าซื้อสดซื้อเลย ถ้ารูปทรงที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรูปทรงที่คุณชอบ คุณซื้อเลยนะครับ ซื้อสดคุณซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อผ่อนคุณก็ต้องคิดนิดนึงว่าคุณใช้รถระยะยาวไหมคือใช้ยาวๆเลย คุณไม่คิดจะขายไม่คิดจะ turn นะครับ ถ้าซื้อผ่อนถ้าคุณคิดจะ turn คิดจะขาย ก็รอดู 2024 ก่อนนะครับ ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วมันก็ตกรุ่นเลย ก็คือเอาง่ายๆแนะนำว่า ถ้าซื้อสดซื้อเลย ถ้าซื้อผ่อนรอไปก่อน รอต้นปี 2024 มันไม่ถึงต้นปีหรอก แค่ปลายปีเนี้ยเขาก็จะบอกแล้วว่า ถ้ามันมีโฉมใหม่ออกมา เขาจะมีภาพหลุดนะครับ มีอะไรมาโปรโมทแล้วว่า ปี 2024 จะมีตัวใหม่นะ อะไรนะ อะไรอย่างงี้นะครับ พูดง่ายๆ อย่างที่ผมบอกโอกาสมันครึ่งๆ แต่ถ้าซื้อสด ถ้าคุณชอบซื้อไปเลย ถูกใจซื้อไปเลยนะครับ ถ้าผ่อน คุณจะตกรุ่น และคุณก็จะต้องผ่อนรถที่ตกรุ่นไปอีกอย่างน้อย 2 ปีนะครับ เพราะระยะเวลาผ่อนเนี่ย ต่ำๆมันก็มาตรฐานก็คือ 3 ปีเนาะคุณจะต้องผ่อนปี 23 24 25 ใช่ไหมครับ แต่ปี 24 คุณจะตกรุ่นแหละนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าซื้อสดนะครับ อย่างที่ผมแนะนำซื้อไปเลย แต่ถ้า ซื้อผ่อนคุณก็รอก่อน รอดูปลายปีนะครับ เผื่อมันปี 24 อาจจะมีของใหม่มานะครับ อาจจะเป็น all new มานะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อสดมาแล้ว คุณก็สามารถเฮ้ยไม่ชอบแล้วชอบ all new มากกว่า คุณก็เอาไปขายได้ไป turn ได้นะครับ รถยังไม่ถึงปีหรือรถปีเดียวราคามันตกไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คุ้มค่ากับการลงทุน ถ้าคุณชอบ gen นี้ชอบ สีของปีนี้ชอบรูปทรง คุณก็ซื้อมาใช้ก่อน ซื้อก่อนก็ได้ใช้ก่อนนะครับ ทีนี้อย่าไปกังวลตรงนั้น แต่ว่าอย่างที่ผมแนะนำนะครับก็คือ ถ้าจะซื้อสดหรือจะซื้อผ่อนเนี่ยก็อาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณไม่คิดอะไรไม่ว่าคุณไม่สนอะไรอ่ะคุณอยากได้ทรงนี้ อยากได้ชอบ gen นี้ คุณก็ซื้อเลยไม่ว่าจะสดหรือผ่อนซื้อได้หมดนะครับ แต่ถ้าคาดหวังอนาคตเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการ turn การขาย ก็ให้รอปลายปีดูแนวโน้มว่ามันจะมีมาไหมนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ผมแนะนำได้ประมาณนี้มันไม่มีใครฟันธงได้นะครับ นอกจาก คนที่ทำงานกับ Honda หรือวิศวกรของ Honda เขานะครับ ว่าเขาจะลากยาวไปอีกปีหนึ่งไหมนะครับ แต่มันมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะลาก เพราะว่า ทรงนี้มันขายดีนะครับ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ใครที่มีคำถามหรือมีอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ใครใช้ PCX ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ